สาวน้อยในป่าไม้ครับ สาวน้อยในป่าใหญ่ว่าไงครับสาวน้อย หืม สาวน้อยในป่าใหญ่ครับสาวน้อยในป่าใหญ่เล่นกันเล่นกัน อืม เล่นกันเล่นกันในสวนในธรรมชาติแหละอืม เงี้ยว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  เราเล่นกันไม่เหมือนเราเล่นกันลูกอืมไม่เหมือน ไม่เหมือนสาวน้อยในป่าไม้นะคะ สาวน้อยในสวนต้นไม้ อืม ธรรมชาติของน้องแมวเหมียว อืม อืมธรรมชาติของน้องแมวเหมียวนะ เห็นไหมครับนี่สาวน้อยในสวนต้นไม้เนี่ย อืม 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 มันก็เล่น